สวัสดีครับทุกคน อยู่กับช่อง All New บาเกตนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะไปเขาค้อกันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมอะถ่ายไปแล้ว แล้วมันอะไอ้นี่ด้วย ไปไหนใช่ไหม หายไป ก็คือไปกด แล้วผมก็ทิ้งไปนะครับ มันจะมี EP 2 ด้วยตอนเช้านะครับ ผมยังไม่รู้ว่ากี่โมงแล้ว เพราะน่าจะเป็นเวลา เดี๋ยวผมดูเวลาก่อน โทรศัพท์ผมอยู่เนี่ย กี่โมงแล้วก็ไม่รู้ อ้อ เดี๋ยว นี่ครับ ครับ 21 นาฬิกา 21 นาฬิกา 27 21 นาฬิกา 27 นาทีนะครับ นี่ครับ โอ้ย โอ้ย ที่ทุกคนเห็นเป็นภาพภาพนะ ดูแล้วมันซับซ้อนใช่ไหมทุกคน ผมเนี่ยไม่รู้ว่าผมอยู่ไหนแล้ว ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางนะ แล้วผมก็จะเตรียมของเตรียมอะไรแบบเนี้ย โอ้ย หิวน้ำ อยากมีน้ำด้วย เตรียม โอ้ย ปิดบังกล้อง มีน้ำด้วยนะทุกคน นี่ ใช่ มันคือน้ำของยายผมเองนะ ไม่รู้แกจะเอามากินทำไม แต่ว่าผมกิน ตอนนี้ผมกินแมคโดนัลด์ ทุกคนอาจจะยังกำลังจะไม่เห็น ทุกคนจะไม่เห็นใช่ไหม เอ๊ะ เห็นแล้ว ทุกคนไม่เห็นผมดูน้ำ ก็คือแบบมันไม่มีไฟ มันไม่มีไฟอะไรทั้งสิ้น เข้าใจไหม มันไม่มีไฟ ก็จะมีพวกรถตู้ รถยนต์ รถอะไรต่างๆ นะครับ อากาศก็เริ่มเย็นแล้ว แต่ก็ยังไม่เย็นอยู่ดี วันนี้ผมว่าจะไม่นอนนะครับ ผมว่าจะไม่นอนดีกว่านะครับ เมื่อกี้ผมเผลอหลับไป ลมนี่ก็เย็นเย็น วันนี้ใครไปโรงเรียนปิดเทอมกันแล้วมั่งอะ วันที่ 11 ไปอะไรนะ ไปนู่นนะครับ ไปอะไรนะ เดี๋ยวนะ วันเด็กนะครับ วันเด็ก ใครไปกันมั่งครับ ใครไปเขาค้อ หรือไปวันเด็กนะครับ บอกกันทีด้วยนะครับ ว่าทุกคนจะไปไหน ทุกคนดูดิ แก้มพองพอง พองพอง มันก็พองอีกแล้วอ่ะ เพราะลมนะครับ ลมมันมา ทุกคนดูดิ เมื่อกี้ผมเล่นใช่ไหม อยู่ อะไร เมื่อกี้โคตรสนุกอ่ะ
ไม่ได้เลยนะ อย่าท้าทายนะ มากเลยนะ
ชอบไป เดี๋ยวผมจะเป่านกหวีดนะ เดี๋ยวผมจะไปเป่าข้างนอก แต่ละแต่แต่ แต่ละ ผมนอนดีกว่า ผมนอนดีกว่านะ ซึ่งตอนนี้ CBD ผมหลุดไปแล้วนะ CBD ผมหลุดไปแล้ว แล้วผมก็ดึงมาได้ ก็คือ